สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันใน อีก EP หนึ่งแล้วนะคะ ก็ เมื่อ EP แรกเราคุยไปแล้วว่าจะทำยังไงให้องค์กรเรามีสุขภาวะที่ดีนะคะ อันที่หนึ่งก็คือจัดการองค์กรก่อน อันที่สองก็คือการจัดการตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ในชีวิตการทำงานก็คือความเครียดจริงไหมคะ เรามาดูซิว่าวิธีการคลายความเครียดนะคะ เพื่อเพิ่มพลังแห่งความสุขเราจะทำได้ยังไงนะคะทีนี้เราก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะคะ เราอยากจะถามว่า ทุกคนรู้ไหมคะว่าความเครียดคืออะไร หลายๆคนอาจจะบอกว่าความเครียดก็คืออารมณ์ หรือความรู้สึกที่ถูกกระตุ้นโดยความกดดันนะคะ ความกลัว ความวิตกกังวล มันส่งผลให้ร่างกายจิตใจและอารมณ์ของเราเปลี่ยนไปทำให้เกิดพฤติกรรมไม่เหมาะสม อาจจะหงุดหงิดง่ายขึ้นนะคะ โมโหง่ายขึ้น เบื่อหน่ายต่อการทำงาน ขาดสมาธิ นี่ก็คือหนึ่งเหตุผลว่าความเครียดมันคืออะไร บางคนก็บอกว่าความเครียดเกิดจากอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสมองนะคะ สมองมันสั่งการสั่งสารเคมีบางอย่างทำให้เราเกิดความเครียดก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเกิดจากสมองด้วยนะคะ เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราด้วยทำให้เกิดความเครียดนะคะ ถ้าเรามีความเครียดแล้ว จะทำให้การสั่งงานหรือทำให้การทำงานอ่ะมันแย่ลงหรือว่าความไม่สบายใจก็เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูซิว่าผลของความเครียดอะค่ะมีผลต่อเรายังไงบ้าง อันดับแรกคือมีผลต่อสุขภาพของเราเองนะคะ เวลาที่เราเครียดนะคะ นอกจากสิ่งแวดล้อมจะกระตุ้นแล้ว มันยังกระตุ้นที่สมองของเราด้วยนะคะ มันมีการแสดงออกนะคะของสมองหรือปฏิกิริยาในร่างกายทั้งหมด2อย่างในระยะสั้นนะคะ มันก็จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดของร่างกายเราสูงขึ้นนะคะ ระดับไขมันในเลือดก็สูงขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจก็สูงขึ้น ความดันก็สูงขึ้น การหายใจก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ รูม่านตาขยายมันเป็น ปฏิกิริยาที่เกิดได้สั้นและก็เร็วมาก แต่ถ้าเกิดเราเกิด ปฏิกิริยาอย่างเงี้ยเร็วนานๆเข้านะคะ จะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนมันจะส่งผลระยะยาวทำให้ เราเกิดอาการเจ็บป่วยนะคะ เกิดโรคต่างๆมากขึ้น อย่างเช่นโรคไขมันในเลือด โรคหัวใจนะคะ มันก่อเกิดจากความเครียดทั้งหมด เพราะเรารู้ละว่าความเครียดมันมีผลต่อร่างกายยังไง เรามาหาวิธีการ กำจัดความเครียดนะคะ ก่อนที่จะไปเรื่องถึงว่า เราจะหาวิธีกำจัดความเครียดยังไง เรามาดูก่อนว่าความเครียดน่ะในระดับต้นๆน่ะนะคะ เครียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเกิดอาการอะไรบ้าง 1 เราเริ่มเบื่อหน่ายจริงไหมคะ ขาดแรงจูงใจ ไม่กระตือรือร้น แต่เราปล่อยสะสมความเครียดนานขึ้นไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้น เกิดความล้า เกิดปัญหาต่อสุขภาพ หมดแรง หมดใจ หมดไฟนะคะ สาเหตุของความเครียดมันมีหลายสาเหตุมาก อันดับที่1ก็คือตัวเราเอง นะคะ ความเครียดเกิดจากความเครียดต่อสุขภาพ ฉันป่วยบ่อยเดี๋ยวฉันไม่สบายเดี๋ยวฉัน มีโรคนู้นโรคนี้มันเป็นความคิดนะคะว่าพอเราร่างกายเราแย่แล้วความเครียดมันจะตามมาทำยังไงให้เราดีขึ้นทำยังไงให้เราไม่ป่วยทำยังไงให้เราไม่ต้องลางานนะคะอันที่2สาเหตุของความเครียดเกิดจากบุคลิกของแต่ละบุคคลคนที่มีความเร่งรีบนะคะมีความตั้งใจสูงมีความต้องการเอาชนะพวกนี้จะมีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะต่างจากคนที่สบายสบายชิลๆพวกนี้ไม่ค่อยมีความเครียดอันที่3สาเหตุของความเครียดเกิดจากหมู่คณะเกิดจากความขัดแย้งขององค์กรเกิดจากความขัดแย้งของคนที่อยู่รอบข้าง อันที่4ก็คือจากงานลักษณะของงานนะคะมีความเข้มข้นของงานมากขึ้นนะคะมีความ ติดตามงานมากขึ้นยิ่งทำให้เรามีความเครียดมากขึ้นอันสุดท้ายก็คือสิ่งแวดล้อมความร้อนความเย็นอากาศนะคะอุณหภูมิต่างๆพวกนี้เป็นสาเหตุของความเครียดทั้งหมด ที่เรามาดูซิว่าความเครียดมีกี่ประเภทความเครียดมีทั้งหมด2ประเภทค่ะประเภทแรกก็คือเกิดอย่างฉับพลันเลยนะคะอยู่ๆก็เกิดมาโดยเราไม่ได้ตั้งตัวเช่นเจออากาศร้อนจัดๆเราก็เกิดความเครียดใช่ไหมคะหนาวจัดๆเราก็เกิดความเครียดหรือตกใจอะไรกระทันหันพวกนี้ ความเครียดพวกนี้เป็นความเครียดเล็กๆน้อยๆที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเราตลอดเวลาทำของหล่นขับรถชนพวกนี้ค่ะอะไรที่เกิดความเสียหายมันเกิดความเครียดชั่วขณะแล้วมันก็จะสะสมลงไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวอันนี้เราเรียกว่าความเครียดแบบเฉียบพลันนะคะ อันที่2เป็นความเครียดแบบเรื้อรังคือสะสมมานานนานจนเราแก้ปัญหามันไม่ได้นะคะอย่างเช่นปัญหาเรื่องการเรียนการทำงานปัญหาครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจพวกนี้มันเป็นความเครียดที่สะสมและเรื้อรังคือแก้ไขไม่ได้ นะคะมีมาต่อเนื่องทุกวันเครียดเรื่องสุขภาพต่อเนื่องเพราะว่าเรายังป่วยอยู่เครียดเรื่องงานเพราะเรายังต้องทำงานอยู่เครียดเรื่องครอบครัวเราต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆนานามากมายขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยนานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะความเครียดพวกนี้ค่ะมันก็จะทำร้ายเราทั้งร่างกายและจิตใจ ทีนี้เรามาดูวิธีการกำจัดความเครียดของเราสิ ง่ายๆง่ายมากเลยค่ะใช้เวลาแค่20นาทีหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ถ้าเรามีเวลาน้อยนะคะอยู่กับธรรมชาติค่ะอยู่กับธรรมชาติ ลองดูซิว่าถ้าเรามีเวลาน้อยลองออกไปดูที่ตรงระเบียงหรือตรงหน้าต่างนะคะ มองดูเมฆที่ลอยผ่านไปนะคะ เขาเรียกว่าการไหลของธรรมชาติการไหลของธรรมชาติเป็นการบำบัดนะคะความเครียดที่ดีนะคะเราไม่ต้องเสียเวลาขับรถออกไปไหนไกลๆถ้าเรามีเวลาน้อยแค่มองดูเมฆนะคะไหลผ่านไปเรื่อยๆแล้วหยุดมองมันแล้วก็ไหลเคลื่อนโดยเราจะมองที่ภาพของเมฆนะคะการไหลของเมฆเป็นการที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวให้ทำให้เราสงบนะคะทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่มันเคลื่อนไหวตามธรรมชาติประมาณสัก 5-10 นาทีก็ได้หรือถ้าเรามีเวลามากกว่านั้นนะคะอาจจะทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าการอาบป่าการอาบป่าก็คือเข้าไปกอดกับธรรมชาติเข้าไปกอดกับต้นไม้เข้าไปจับกับใบไม้นะคะนั่นเขาเรียกว่าการอาบป่านะคะลองดูนะคะว่าเป็นการ จัดการความเครียดแบบที่ง่ายๆมาก หรือปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือไปดูที่ทะเลไปนั่งทะเลนะคะ ไปดูน้ำตก พวกนี้คือการไหลเวียนของธรรมชาติทั้งหมด การไหลเวียนของธรรมชาติเนี่ย มันเป็นการช่วยทำให้เราดึงโฟกัสออกจากตัวเองนะคะ เพื่อไปนำไปสู่กับธรรมชาติ นั่นเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะคะ หรือสัตว์ก็ได้ทำไมเขาถึงใช้สัตว์ในการใช้ลูกหมาลูกแมวนะคะ ในการบำบัดความเครียดเพราะว่าหนึ่งหมากับแมวมันไม่มีปากไม่มีเสียงเนาะมันเป็นธรรมชาติของมัน มันจะรักเรา มันจะเฝ้ารอเรานะคะ ดังนั้นมันเป็นความสุขอะค่ะเป็นการบำบัดความเครียดที่ง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมองดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในการจัดการความเครียด แต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าคนชอบดูทีวี คุณก็ต้องดูทีวี คือเอาความเครียดหรือเอาสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบนะคะ เอาออกไปชั่วขณะ แล้วไปทำสิ่งที่ชอบ ร้องเพลงก็ได้ ฟังเพลงก็ได้ ดูหนังสือก็ได้ เล่นเกมก็ได้ ทุกอย่างทำได้หมด เราต้องหาวิธีจัดการความเครียดแล้วเดินหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ